สวัสดีครับแอลโนแฟนเพจเบอร์นี้คือเก่าเช่นเดิมครับมาพบพ้อกันอยู่ที่ร้านพ่อบุตรรถบ้าน เป็นรถ SUV นะครับราคาแบบหวานเจี๊ยบเลยเงินแสนมีทอนครับมาฝากตอนพี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้พิจารณาคือเก่าเช่นเดิมเอาว่าแล้วบ่เสียเวลาครับอากาศร้อนนิดหน่อยแต่ว่าตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่นี่มาพ้อกันกับ Nissan Frontier อ่าตัวนี้จะเป็นรถนั่งนะครับ SUV เพิ่นว่าเป็นรถ PPV นี่ตัวนี้เครื่องยนต์คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สามจุดศูนย์ ZDi นี่น่าใส่อีกคันครับเป็นรถ โฟร์ wheel นะครับรถ สี่คูณสี่เพิ่นว่าเอานี่ตามเบิ่งครับผ้าชมใกล้ๆด้านหน้ารอๆเต็มๆจังซี่ครับนี่แต่ว่ากระจังหน้ามีรอยรอกจักหน่อยนะครับชุบโครเมียมอาจจะรอกตามอายุใส่งานครับเป็นรถปี สองพันสี่ นี่ครับฝากระโปรงมีรอยแตกนิดๆน้อยๆสำหรับท่านที่รับได้สนใจนี่ครับนี่สอบถามเข้ามาเลยด้านกันชนหน้าครับนี่มีรอยขูดรอยขีดครับนี่เอาเบิ้งใกล้ๆชมกันจ่อๆไปเดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องเปิดห้องเครื่องให้เบิ้งสำหรับรถอ่า SUV รถเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับรถแรงๆครับนี่สำหรับท่านที่ชอบความแรงนี่เอาเบิ้งทั้งใต้ช่วงล่างช่วงท่ออันนี้ครับนี่ด้านคัดทรงคัดซี่ครับเอาเบิ้งใกล้ๆชมกันซะก่อนคันนี้บันไดเก่านะครับบันไดเดิมจากโรงงานกระจกนี่ปรับข้างนี่ด้วยไฟฟ้าครับกระจกปรับข้างด้วยไฟฟ้าภายในโอ้โห เป็นเบาะหนังนะครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าพวงมาลัย power นี่ น้ำซ้ำมีแอร์แบ็กพร้อมครับนี่เอาเบิ่งไกลๆชมกันสักก่อนครับนี่นี่เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสวยๆครับนี่เอาเบิ่งก่อนครับนี่ด้านข้างให้เบิ่งไกลๆชมกันจ่อๆอาจจะมีรอยเก็บสีขึ้นเป็นบางชิ้นนี่ครับเม็ดอกเม็ดอากยังคือเก่าเหลือคือเดิมนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับด้านขอบซุ้มประตู บ่เคยแกะเคยแง้มนะครับน็อตบ่เคยแกะแม้แต่นิดเดียวเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆกันสักก่อน ปิดประตูโอ้กรึบๆเลยเงินแสนมีทอนนะครับรถคันนี้บอกไว้ก่อนราคา เราใจมากครับภายในปูพื้นด้วยหนังนะครับเป็นหนังล้วนๆทำความสะอาดง่ายมากเลยครับไม่ใช่พื้นกำมะหยี่ครับเป็นพื้นหนังเบาะหนังครับนี่ด้านแถวสองอาจมีรอยแตกจักหน่อยตามอายุการใช้งานตามกาลเวลาเนาะกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า เอานี่ครับนี่เบิ้งใกล้ๆประตู บ่ย่อนนะครับ ประตูบ่ย่อน เป็นรถเกียร์ธรรมดา แต่ว่าเป็นรถโฟร์วิวนี่ครับเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าลูกยางนิ่มๆครับสำหรับรถกระบะเอ้ยสำหรับรถ SUV นะครับอ่ะปิดประตูให้เบิ่งก่อน หลังคามีที่ไว้สัมภาระเพิ่มเติม มีให้พร้อมครับบ่ต้องไปซื้อเติมซื้อเพิ่มยาก เพราะว่ามีเพียบพร้อมเลยสำหรับสาย adventure สายลุยๆ สายไปเที่ยวตั้งแคมปิ้งนะครับนี่คัสซี่สวยสำหรับรถคันนี้เนาะครับด้านท้ายอาจจะมีรอยขีดนิดนึง มีรอยอะไรพร้อมครับมีบันไดหลังให้นำโอ้โหสวยนะครับสำหรับรถกระอ่าสำหรับรถ SUV เพิ่นว่าเอาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งใกล้ๆให้เบิ่งกันจ่อๆซะก่อนครับ พิจารณาครับสำหรับรถคันนี้เนาะล้ออะไรมีพร้อมครับนี่ล้ออะไรมีให้พร้อม นี่ทางหลังนะครับรถโฟร์วิวเบิ่งช่วงล่างช่วงล้อครับนี่เอาเบิ่งใกล้ๆซะก่อนครับนี่ชมใกล้ๆซะก่อน <laughs> ล้อยางก็ใส่ได้อีกโดนนะครับล้อยาง นี่เอาเบิ่งกันครับนี่เอาชมกันเดี๋ยวจะแงะออกให้เบิ่งก่อน ว่าเพิ่นเป็นจังไดเปิดจังไดครับนี่ โอ้ตัวนี้มันเป็นตัวดึงตัวนี้ อืม นี่ครับ <laughs> แม่เปิดฝาท้ายได้นะครับ นี่นี่ปึ๊บนั่น โอ้ล้ออะไรก็เป็นล้อแม็กครับ นี่ล้ออะไรก็เป็นล้อแม็กฝาท้าย <laughs> ฝาท้ายเบิ่งก่อนเปิดได้บ่เป็นโช้คนะครับ นี่ฝาท้ายเอาเบิ่งกันซะก่อนโอ้หนักจังหน่อยนี่เอาเบิ่งครับนี่ ปิดฝาล้ออะไร อืมกึบโอ้โหเกือบเกือบเลยนี่ เอาสำหรับท่านผู้ผู้ชมที่สนใจ อยากได้รถ SUV ไปเป็นรถแคมปิ้งครับ เป็นรถนั่งรถนอน รถสายลุยๆ สาย adventure นี่ครับนี่ฝากอีกขั้นหนึ่งให้ได้พิจารณากันนะครับ เอกสารพร้อมโอน ราคาบอกไว้เลยว่าหวานเจี๊ยบครับนี่ ช่วงใต้ท้องล้อเพิ่นสวยครับ นี่ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า หลังคามีรอยเจิมนิดนึงครับลูกยางเม็ดอากยังคือเก่าครับ พวงมาลัย power ปรับคางกะปรับคางไฟไฟฟ้าครับ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า เอาเปิดฝากระโปรงให้เบิ่งก่อนครับนี่เดี๋ยวบอกราคาครับนี่ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเรื่องราคาแล้วโอ้โหบอกเลยหวานเจี๊ยบครับนี่ เอาซุ่มล้อหน้าครับแห้งๆให้เบิ่งเลย เบิ่งใกล้ๆชมกันจ้อๆนี่ละครับนี่ฝากระโปรงเครื่องเปิดโอ้โห นี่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 สำหรับท่านที่มักความเก่าความเดิมของเครื่องนะครับเด้อ นี่ครับนี่แอร์เย็นเพลงเพราะคือเพิ่นว่าเด้ครับใส่งานได้ปกติเกียร์โฟใส่ได้เกียร์ปกติใส่ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับบ่แม่นเกียร์ออโต้ครับแอร์เย็นเพลงเพราะมีฝาครอบเครื่องพร้อมสำหรับรถ SUV คันนี้เอาเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ZDi สามจุดศูนย์ เทอร์โบครับมีเทอร์โบพร้อม นี่เบิ่งเทอร์โบรถครับรูปบักใหญ่เลยเทเลอเลยบ่ได้ติดเครื่องให้เบิ่งท่านผู้ชมสนใจรายละเอียดสอบถามเข้ามามาขับเบิ่งก่อนมาลองเบิ่งเกินมากันดีๆครับนี่ขับเมียบ้านรถราคาเปิดขายจำหน่ายกันอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่เงินแสนมีท่อนครับท่อน หนึ่งพัน บาทนี่ครับราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอกสารพร้อมโอนครับรถปี สองพันสี่ เอาสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอครับในราคาก็บอกกันแล้วว่าแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ